สวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะ เราจะมาตำน้ำพริกกันเด้อ นี่ก็จะมีส่วนผสมนะคะ มีน้ำปลาร้า กระเทียม พริกป่น แล้วก็ใบมะกรูด เดี๋ยวเราไปลองกัน เราจะไปทำกันเลยนะจ๊ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หอยไง
อืม
นี่เหรออย่าง
จะมาทำ ผัดปลาแดก ผัดปลาแดก
เจ๊มั่วนี่ขอแน่มั่วมั่วหน่อยๆเด้อบ่อะไรเอาหน่อย
ทำปลาร้าสุกมานะคะ เราจะทำสองแบบปลาร้าสุกกับปลาร้าดิบ
ใส่เลยใส่เลยพี่ใส่
เด้อ
แม่ เอาน้อยๆเอาอันเดียว
โอบแมนอืมสัก
กินบ่ได้บ่ กินบ่ได้ว่าเป็นหยังมันจะมาใส่หมู
นี่นะจ๊ะเด้อ
โอ้ย
แต่แป๊บหนึ่งนะ
บ่ได้บ่
นี่เขาก็จะได้ปลาร้าสุกมาแล้วเขาก็จะมาโขลกกันนะคะ ทำสองแบบ
เนี่ย ลอง
อ้าว
เดี๋ยว
ข่อยลืมใส่อันนี้พี่น้องกระเทียมลงไป จะได้หอมๆ เราต้องแบ่งคนละครึ่งกันนะคะ นี่ เบิ่งแก้วบ่องข่อย เบิ่งแก้วบ่องฉันนะคะ ส่งมาแต่เมืองไทยบ่ได้เฮาก็ตำเอง จ้า อ่า
ก่อนนั่นเนี่ย
อืม ใส่แม่นี่ล่ะลูก
ช่วยบอกกับว่ามันเนาะใช่ไหม แซ่บ
นี่ อ๋อ
โอ้ยนะ ตั้งงามนะ น้ำปลาก็บ่
น้ำปลาตาทิพรส ใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม อืม นี่ อ้าวสีน่ากินมาก อืม ก็จะออกมาเป็นเยี่ยงอย่างนี้นะจ๊ะใส่ถ้าเขาจะมาใส่อันนี้นะคะ ใบมะกรูด โรยมันลงไป โอ้หอมเว้ย อ๋อ อืม เป็นจังไรซิมดูซิมดู คันนี้สิอีกว่า เออใส่ไม่หลาย
ขมเด้อใส่หลาย ขม เคยล่ะ
นะ
เออ
อืม ซิมเบิ่งบัดนี้ อืม บ่นัวปลาแดกปานใดเออบ่นัว น้ำปลาปานใด จางๆ นี่ ว้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วปลาบองนะคะอันนี้ตำปลาปลาร้าอันนี้ปลาร้าบองแบบสุกเด้อ เฮาสิมาตำแบบดิบเด้อบัดนี้ เทมันลงไป นี่เทปลาแดกลงไปแล้ว เฮาก็สิตามด้วยพริกเทลงไป ค่ะ เทลงไปเทื่อหน่อยก่อนเนาะแล้วก็สิมาเหยาะเด้อบัดนี้เหยาะเหยาะ แล้วมาตำ ตามด้วยกระเทียมเด้อพี่น้องกระเทียมลงไปจะได้หอมหอม นี่นะจ๊ะอ่ะ กดแล้ว
อืม
อันนี้ปลาแดกดิบ
มึงบ่ได้ใส่บักขาม
บ่กูบ่ได้ใส่บักขาม แล้วขาวมันสิออกแบบเปรี้ยวๆแม่นบ่ ก็เอาของเรามาใส่ไก่ตั่ว ของอันนี้ของเราปลาแดกดิบนี่ หรือมึงบ่กินปลาแดกดิบมึงกินปลาแดกสุกติ
สอไหลน้ำลายไหล
เธอจะกินปลาแดกสุกหรือปลาแดกดิบ
ทั้งสอง เออ
ปลาแดกดิบมันก็เหนียวเนาะ อืมแซ่บ กินบักกับกินกับบักม่วงเนาะ ไม่แซ่บ เออแม่จะเอาผักมาส้มม่านคันสมอยู่ ผักไปใส่บก มันแห้งมันแห้งเติมน้ำปลาหน่อยนึง สิตำแซ่บแซ่บแซ่บ โอ้นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วซิมเบิงซิมเบิง
แซ่บบ่
อันนี้ซุก
โอ้ทำหมดแล้ว
ทำหมดแล้ว
ทำหมด
ทำหมดอันนี้แบบซุกปลาแดกซุกอะไร เดี๋ยวเข่า
กินของแซ่บเด้อ
กินกับข้าวแซ่บ
เออ
แซ่บแซ่บ
แซ่บปะ ยังอยู่หน้าเดียว
อ่า เมนูละ
เผ็ด
ไปละ อันนี้นึกทุกวันทุกวันกินนึ่งอันอย่างอย่างนี้ได้แล้ว
เออ
กินหน่อยๆกับข้าว
กินกับข้าวเนาะ
ประหยัดประหยัดบ่มีน้อยกิน
อ่ะ
พริกหน่อยหรือพริกลายวะ
ปุ่นสอบหนึ่งเอาลงมาใส่
เออ
ผมกินเผ็ดหลาย
เออ
บ่เผ็ดหลายเผ็ดหน่อยหน่อย
เออ
ก็สิแบบอืม
เออ
กินกับบักม่วงก็สิเป็นตาแซ่บเนาะ อยากกินกับบักม่วงหน่อยเด้เนาะ อย่ากระเด็นเข้าใส่ตาผู้ผ่าเด้อ นะจ๊ะ เดี๋ยวมึงเสียบักขามมาใส่อยู่ติ หยองใส่เลยค่ะ นะคะ ใส่ผงชูรสลงไป
แม่แม่ป้าด
มันจังนัว
อืม
มาซีมเบิ่งนะคะ อืม แซ่บ แต่บ่นัวปานใดโอเค นี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วตัดแล้วนะจ๊ะนี่จะเป็นปลาแดก ปลาแดกดีเอ้ยเออเออนี่ปลาแดกดิบนี่จะเป็นปลาแดกสุกนะคะมันมันก็จะคนละสีกัน เสร็จแล้วจ้า น้ำพริกปลาร้าของฉัน เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย